เดียว
อืม Mister Pizza Fresh อืม อืม โอ้ อ๋อ เป็นงี้ อืม อันนี้ขั้นตอนทำไม่ยากนะพี่
ไม่ยากค่ะ
อืม อันนี้เหมือนว่าเราทำให้มัน
ให้มันอบให้มันสุก ให้ชีสละลายให้กรอบ
แต่แต่จริงๆนี่คือสุกอยู่แล้วหรือเปล่าฮะ
อ่า ถ้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อแล้วแล้วต้องมาเข้าตรงนี้อีกสัก
ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ค่ะ เพราะว่าชีสยังเป็นเส้นอยู่ยังไม่ละลายแป้งก็ยังไม่กรอบ
อ๋อ
เพราะแป้งนี่อบ อบมาสุกแค่ไม่เต็มร้อยค่ะ
กึ่งกึ่ง
ค่ะ
ก็ยังทานไม่ได้ก็ต้องมาเข้าวันนี้
ค่ะ
อ๋อ อันนี้ขายชิ้นยังไงบ้างครับ
ห้าสิบเก้าบาทค่ะ
ห้าสิบบาทอันนี้ถือว่าไซส์ใหญ่
มี อันนี้คือมันความจริงแล้วมัน เราปกติเราขายเนี่ย เวลานั้นเราจะขายแค่สองไซส์ปกติแล้วจะมีไซส์ใหญ่อีกคือ
อืม
สิบสอง นิ้ว
อันนี้กี่นิ้ว
อันนั้น เจ็ด นิ้ว
เจ็ดนี่คืออันนี้
ต้องต้องเรียกว่าไซส์ ห้า นิ้วกับ เจ็ด นิ้ว
อ๋อ
ค่ะ
เจ็ดก็ถือว่าใหญ่
ค่ะกลาง
ห้า เอากลาง
ค่ะ
ใหญ่คือสิบสอง
ค่ะ
แล้วก็ห้านี่คือเล็ก
ค่ะ
อ๋อ เล็กคือสี่เก้า
ค่ะ
อ๋อ อันนี้คือ
ห้าสิบเก้า
ห้าเก้า ก็ยังไม่ใหญ่สุด
ค่ะ
อืม โอ้โห นี่คือสิบสองนิ้ว
ใช่ค่ะ
โหใหญ่นะ วันนี้มันจะแบบเหมือนอะไรนะพิซซ่าฮัทอะไรไปเลยเนาะ
ต้องค่ะ
ไซส์เดียวกับเขาเลยเหรอครับเนี่ยอ๋อ
ค่ะ ไซส์เดียวกันค่ะ
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอันนี้ก็คือรุ่นที่ขายดีที่สุดนี่น่าจะเป็นไซส์ไหน
ไซส์เนี่ยค่ะ ที่เขาแบบบางทีไซส์ใหญ่ไปเขาทานไม่หมดนอกจากว่าซื้อไปแล้วก็ไปทานเยอะๆ
อ่า เออ
บริษัทอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคเออแล้วถ้าเกิดว่าผมถามพี่นิดนึงถ้าเกิดเขาซื้ออย่างเงี้ยแล้วเขาไปเวฟมันได้ไหมหรือต้องมาเข้าต้องเข้าตรงนี้
ไม่ได้ ต้องอบก่อนค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ถ้าเวฟนี่มันจะทำพิซซ่าแข็ง เพราะว่ากว่าชีสจะละลายมันใช้เวลาเวฟนานเกินไป
อ่าอ่า แล้วไอ้พวกแป้งอะไรมันจะไม่ได้
เพราะ ใช่ค่ะ
อ๋อคือต้องอบ
แป้งนี่จะแข็งเลยอะค่ะ
อื
นอกจากไปอุ่นเอา
ม
อุ่นร้อน
บางคนรีบๆจะซื้ออันนี้ไปเวฟ
ไม่ให้ ไม่แนะนำค่ะ ไม่ได้ค่ะไม่ได้พี่ไปเวฟ
<laughs> ไม่ได้ทานไม่ได้
ไม่ให้ ไม่ให้ไปเวฟค่ะ
เออ อ่ะแล้วที่เอ่อขายมานี่รสชาติอะไรมันขายดีสุด
อ่า ดีที่สุดก็เป็นฮาวาย ซีฟู้ด
Hawaiian ไหนเนี่ยเหรออ๋อ
ค่ะ ฮาวายซีฟู้ด แล้วก็ไส้กรอกชีส
Hawaiian ซีฟู้ดไส้กรอกชีส
ค่ะ
เป็นสามรสชาติยอดนิยมแต่ทั้งหมดมีทั้งหมดกี่รสชาติ
ค่ะ อ่า หน้าที่โดยทั่วไปมาตรฐานของเราก็คือว่าจะ ห้า
ห้ารส
นะคะ ค่ะ ห้ารสค่ะ
อืม ก็โอเคนะก็ราคาประหยัด
ค่ะ
ราคาประหยัด แล้วกล่อง กล่องเขียวกล่องแดงมันต่างกันที่ไซซ์ใช่ไหม?
ไซซ์มัน
อืม
กล่องเรามีเยอะ
กล่องมีเยอะ
มีหลายสี
เออ นั่นน่ะสิ กำลังดูว่า สีแดงมัน spicy เปล่าวะเนี่ย
แต่ว่า
กำลังคิดอยู่ ไม่เกี่ยวกันนะ อ๋อ คิดว่าสีแดงมันเผ็ด อ๋อ นึกออก ช่องทางทำกินได้
เราพยายามทำให้มันแตกต่าง เพราะว่าเราทำสีแดงมาก่อน แล้วพอมี
อืม ๆ
รุ่นใหม่ ๆ มาเรื่อย ๆ เขาก็มาสีแดงตามเราใช่เราก็เลยแบบ
อ๋อมันจะคล้ายคล้าย ๆ ใช่ไหมแยกยากเออ ๆ มีเหตุผล
เอ่อพอพิซซาออกมาใหม่ ๆ ก็สีแดง สีแดง อะไร
อ๋อ ใช่ แต่ส่วนใหญ่ผมเห็นสีแดงกันนะ
ใช่ค่ะ
เออๆ
เขาก็จะตาม ๆ กันไปเราก็เลย
เราก็หนีหนีเป็นเขียว
เราก็ต้อง ใช่ เราเหมือนเป็นผู้นำ แล้วก็ต้องขยับไปเรื่อย
อ๋อ <chuckles> โอ้ อีกหน่อยสายรุ้งเลยทีเดียว
ๆ ค่ะ
เออ อันนี้ส่วนใหญ่น่าจะไปลง เขาจะไปซื้อที่ไหนกัน ถ้าเกิดว่าคนสนใจอยากซื้อชิมนี่ต้องไปตลาดนัดหรือเปล่าครับ?
อ๋อ ก็เรามี
ตอนนี้มีที่ไหนขายบ้างเอ่ย?
มีที่ตลาดเอสโซ่นะคะ แล้วก็ ที่ อ่า ที่ราชบุรี
โอ้โฮ ราชบุรีเลยเหรอ?
ค่ะ แล้วส่วนใหญ่ของเรา แฟรนไชส์เราจะอยู่ต่างจังหวัด ค่ะ
อ๋อ อา แล้วกรุงเทพต้องไปซื้อที่
กรุงเทพก็จะมีตามเปิดท้ายก็มี ที่เขาไปเปิดท้ายอะค่ะค่ะ
เปิดท้ายขายของเขารับไปขายเหรออ๋อ
ใช่ๆใช่ค่ะ
ก็ต้อง ส เอาเครื่องนี้ไปอบด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อ อ๋อ ตรงนี้ก็ทำสดนี่เนาะ
ใช่ค่ะ
อืม ก็ต้องสอนเขาทำ
ค่ะ สอน เขาจะซื้อแฟรนไชส์ไปอะค่ะ แล้วก็ไป
อืม
เปิดขาย บางทีก็ขายตามหน้าโรงเรียนอะไรก็มี
อืม แฟรนไชส์เท่าไรครับอันนี้
สามหมื่น
สามหมื่น
ค่ะ
ก็
ครบอุปกรณ์ค่ะ
ตู้อะไรงี้ได้
อ่า ค่ะ แต่ว่าเป็นตู้ อ่า เป็นอะคริลิกนะคะ ไม่ใช่ตู้กระจกเพราะว่าตู้นี้มันเกือบ
อ๋อ
สองหมื่น แล้วอะค่ะ
ถ้ากระจกนี่แพง
ใช่ค่ะ
อ๋อ ก็โอเคไม่เป็นไร คืออะคริลิกก็มองได้เหมือนกัน
ค่ะ
อืม สามหมื่น สามหมื่น บาท ค่าแฟรนไชส์ แล้วมีเก็บค่าอะไร อะไรอีกไหมครับ?
รายปีไม่ได้เก็บค่ะ
อ๋อ เก็บแล้ว อืม โอเค ๆ น่าสนใจ อืม ดี ได้ ๆ สนใจโทรไปเบอร์ไหนบ้าง ที่บอกได้เลยครับ เบอร์โทรศัพท์ ถ้าคนสนใจดูผ่านวิดีโอเนี้ย
อ่าเบอร์
ให้โทรไปที่ไหนสอบถามว่า เฮ้ย
สอบถามแฟรนไชส์เหรอคะศูนย์แปดหนึ่ง
อาใช่ๆ อา
เบอร์ตามนามบัตรเลยค่ะพี่
อานำบัตรมา
ค่ะ มี สอง เบอร์ไหม?
เก้าศูนย์หก สี่เจ็ดศูนย์สาม
ใช่ค่ะ ใช่ เบอร์นี้เลยค่ะ
สนใจก็ติดต่อไปได้
ค่ะ
Mister Pizza Fresh
ค่ะ
ตอนนี้มีกี่สาขา?
ตอนนี้เหรอคะ อ่า ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าข้อมูลแกอยู่ที่คุณบรรทม แกน่าจะประมาณ
สิบยี่สิบ
เยอะแล้วค่ะ
ห้าสิบ
ประมาณ
ห้าสิบ สาขา ก็โอเค ก็ไม่น้อยนะ
ส่วนใหญ่ต่างจังหวัดเยอะ
อืม
เหนือ กลาง อีสาน ใต้
รับหมด
ค่ะ
อืม ได้ โอเค ได้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
พิซซ่าเฟรช พิซซ่าที่เน้นความสดใหม่สไตล์คนไทย โอ้ นี่สโลแกน อืม โอเค เยี่ยม เยี่ยม ยอด อืม เยี่ยม